สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องคะแนวทางตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะคะแนวทางเข้านะคะรัฐบาลลาวพัฒนานะคะโค้งสุดท้ายนะคะก็จะเป็นหนึ่งสี่เนาะหนึ่งสี่ เจ็ดสี่ เจ็ดหกนะคะแต่แอดมินก็ให้เข้าเด่นนะเด่นสี่เด่นเจ็ดนะคะตัวเจาะเราก็มาตัวเน้นตัวชอบให้เลยนะคะเจ็ดสี่สี่เจ็ดนะคะก็ได้เฮกันทุกคนเลยนะคะในโค้งสุดท้ายนะคะเลขน้อยโอกาสเข้าก็ยากนะคะโอโอกาสหลุดนี้ง่ายแน่นอนนะคะไม่ต้องพูดถึงนะคะตัวเลขน้อยมากแล้วเข้าตัวเด่นด้วยนะคะพี่น้องขาเนาะแอดมินก็ยินดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะที่ได้แนวทางไปนะคะโอเคนะคะเราก็มารับชมนะคะของวันที่สิบเก้ากันนะคะสำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี สาม สอง สี่ หก ศูนย์ หนึ่งนะคะเด่นนะคะแอดมินให้เด่นไปที่หกนะคะเด่นไปที่หกกับหนึ่งนะเราก็มาเจาะหกกันนะคะก็จะเป็นหก สอง หก สี่นะคะเด่นหนึ่งนะคะก็จะเป็นห้าหนึ่งหนึ่งห้า สามหนึ่งหนึ่งสามนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะอย่าลืมแปลงร่างด้วยนะคะพี่น้องสี่เก้า สองเก้านะคะส่วนในชุดกันของเรานะคะก็จะมีสองศูนย์นะคะสองสี่นะคะแล้วก็จะเป็นหกศูนย์นะ สี่ แปด คู่หนึ่งนะคะจะเป็นห้า หกนะคะก็ ห้า เก้า อันนี้ก็เก้าศูนย์นะคะ กันเบิ้ลนะคะรูดเบิ้ลไปเลยก็ดีนะคะก็จะมี หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สี่ สี่ ห้า ห้านะคะตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น โอ้ย พี่น้องไปเองนะคะห้า หก ห้า เก้านี้ต้องมาแน่นอนนะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกด love กดไลค์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีจ้า